กูฏวาณิชชาดก ว่าด้วยหนามยอกเอาหนามบ่ง พระไตรปิฎก อรรถกถากูฏวาณิชชาดก พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน ทรงปรารภพ่อค้าโกงคนหนึ่ง ตรัสพระธรรมเทศนานี้ มีคำเริ่มต้นว่า สาทสาสาเถยะมิทางดังนี้ ความพิสดารมีอยู่ว่า ชนสองคน คือพ่อค้าโกง และพ่อค้าบัณฑิต ชาวเมืองสาวัตถี เดินทางไปด้วยกัน บรรทุกสินค้าเต็มเกวียนห้าร้อยเล่ม เที่ยวทำการค้า จากทิศตะวันออกไปยังทิศต่างๆ ครั้นได้กำไรมาก ก็กลับกรุงสาวัตถี พ่อค้าบัณฑิตได้กล่าวกับพ่อค้าโกงว่า สหาย เรามาแบ่งสินค้ากันเถิด พ่อค้าโกงคิดว่า พ่อค้าคนนี้ลำบากด้วยการนอน การบริโภคอันแหลนเข็น มาเป็นเวลานาน บริโภคอาหารมีรสเลิศต่างๆ ในเรือนของตน จักตายเพราะอาหารไม่ย่อย ทีนี้แหละ สินค้าทั้งหมดอันเป็นส่วนของเขา ก็จะเป็นของเราแต่ผู้เดียว จึงกล่าวว่า เลิกและวันยังไม่พอใจ พรุ่งนี้มะรืนนี้ จึงค่อยรู้ แกล้งทวงเวลาไว้ พ่อค้าผู้เป็นบัณฑิต เค้นให้เขาแบ่งแล้ว จึงถือเอาของหอมและดอกไม้ไปเฝ้าพระศาสดา บูชาพระศาสดา ถวายบังคมแล้วนั่ง ณส่วนข้างหนึ่ง พระศาสดาตรัสถามว่า ท่านมาถึงเมื่อไหร่ กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้า มาได้ประมาณกึ่งเดือนพระเจ้าข้า ตรัสถามว่า เพราะเหตุไร จึงล่าช้าอย่างนี้ ไม่มาสู่ที่พุทธอุปถา เขากราบทูลให้ทรงทราบ พระศาสดาตรัสว่า อุบาสก มิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น แม้เมื่อก่อน พ่อค้านี้ ก็เป็นคนโกงเหมือนกัน อุบาสกทูลอาราธนา จึงทรงนำเรื่องอดีตมาตรัสเล่า ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์อุบัติในตระกูลอมาตย์ ครั้นเจริญวัย ได้เป็นอมาตย์ผู้วินิจฉัยคดีของพระองค์ ในครั้งนั้น มีพ่อค้าสองคน คือพ่อค้าชาวบ้าน กับพ่อค้าชาวกรุงเป็นมิตรกัน พ่อค้าชาวบ้าน ฝากพานห้าร้อยไว้แก่พ่อค้าชาวกรุง พ่อค้าชาวกรุงขายผานเหล่านั้น แล้วเก็บเงินเสีย แล้วเอาขี้หนูมาโรยไว้ ในที่เก็บผาน ครั้นต่อมา พ่อค้าชาวบ้านนอกมาหา กล่าวว่า ขอท่านจงคืนผานให้เราเถิด พ่อค้าโกงกล่าวว่า ผานของท่าน ถูกหนูกินหมดแล้ว จึงชี้ให้ดูขี้หนู พ่อค้าบ้านนอกกล่าวว่า ถูกหนูกินแล้วก็ช่างเถิด เมื่อหนูกินแล้ว จะทำอย่างไรได้ จึงพาบุตรของพ่อค้าโกงนั้น ไปอาบน้ำ ให้เด็กนั้นนั่งอยู่ ภายในห้องในเรือนของสหายผู้หนึ่ง แล้วกล่าวว่า อย่าให้ทารกนี้แก่ใครๆเป็นอันขาด แล้วตนเองก็อาบน้ำ กลับไปเรือนพ่อค้าโกง พ่อค้าโกงถามว่า ลูกของเราไปไหน พ่อค้าบ้านนอกกล่าวว่า ในขณะที่เราวางบุตรของท่าน ไว้ริมฝั่ง แล้วดำลงไปในน้ำ เหยี่ยวตัวหนึ่ง บินมาเอากรงเล็บโฉบบุตรของท่านไป แล้วบินไปสู่อากาศ แม้เราพยายามปลบมือร้อง ก็ไม่สามารถให้มันปล่อยได้ พ่อค้าโกงกล่าวว่า ท่านพูดโกหก เหยี่ยวคงไม่สามารถ โฉบเอาเด็กไปได้ดอก พ่อค้าบ้านนอกกล่าวว่า สหายจะว่าถูกก็ถูก จะว่าไม่ถูกก็ถูก แต่เราจะทำอย่างไรได้ เหยี่ยวเอาบุตรของท่านไปจริงๆพ่อค้าโกง คุกคามพ่อค้าบ้านนอกว่า เจ้าโจรใจร้ายฆ่าคน คราวนี้เราจะไปศาล ให้พิพากษาลงโทษท่าน แล้วออกไป พ่อค้าบ้านนอกกล่าวว่า ทำตามความพอใจของท่านเถิด แล้วไปศาลกับพ่อค้าโกงนั้น พ่อค้าโกง กล่าวกับพระโพธิสัตว์ว่า ข้าแต่นาย พ่อค้านี้ พาบุตรของข้าพเจ้าไปอาบน้ำ เมื่อข้าพเจ้าถามว่า บุตรของเราไปไหน เขาตอบว่า เหยี่ยวพาไป ขอท่านได้โปรดวินิจฉัย คดีของข้าพเจ้าเถิด พระโพธิสัตว์ถามพ่อค้าบ้านนอกว่า ท่านพูดจริงหรือ พ่อค้าบ้านนอกกล่าวว่า ข้าพเจ้าพาเด็กนั้นไป จริงนาย ถามว่า เหยี่ยวพาเด็กนั้นไปได้จริงหรือ ตอบว่า จริงเจ้านาย ถามว่า ก็ในโลกนี้ธรรมดา เหยี่ยวจะนำเด็กไปได้หรือ พ่อค้าบ้านนอกกล่าวว่า ข้าแต่นาย ข้าพเจ้าขอถามท่านว่า เหยี่ยวไม่สามารถ พาเด็กไปในอากาศได้ แต่หนูเคี้ยวกินผาเหล็กได้หรือ พระโพธิสัตว์ถามว่า นี่เรื่องอะไรกัน พ่อค้าบ้านนอกกล่าวว่า ข้าแต่นาย ข้าพเจ้าฝากผานไว้ห้าร้อยที่เรือนของพ่อค้านี้ พ่อค้านี้บอกว่า ผานของท่าน ถูกหนูกินเสียแล้ว ชี้ให้ดูขี้หนูว่า นี่คือขี้หนู ที่กินผานของท่าน ข้าแต่นาย ถ้าหนูกินผานได้ แม้เหยี่ยวก็พาเอาเด็กไปได้ หากกินไม่ได้ แม้เหยี่ยวก็พานำเด็กนั้นไปไม่ได้ พ่อค้านี้กล่าวว่า หนูกินผานหมดแล้ว ท่านก็จงทราบเถิดว่า ผานเหล่านั้น ถูกหนูกินจริงหรือไม่ ขอได้โปรดพิพากษา คดีของข้าพเจ้าเถิด พระโพธิสัตว์ทราบว่า พ่อค้าบ้านนอกนี้ คงจะคิดโกงแก้เอาชนะคนโกง จึงกล่าวว่า ท่านคิดดีแล้ว แล้วกล่าวว่า ท่านได้คิดอุบาย ตอบอุบายดีแล้ว ได้คิดโกงตอบผู้โกงดีแล้ว ถ้าหนูทั้งหลาย พึงกินผานได้ เหตุไฉนเหยี่ยวทั้งหลาย จะเฉียวเด็กไปไม่ได้เล่า บุคคลที่โกงตอบคนโกง ย่อมมีอยู่แน่นอน บุคคลที่ล่อลวง ก็มีอยู่เหมือนกัน ดูก่อนท่านผู้มีบุตรหาย ท่านจักไม่ให้ผานแก่เขา บุรุษผู้มีผานหาย ก็จะไม่นำบุตรมาให้แก่ท่าน ดูก่อนบุรุษผู้บุตรหาย จงคืนผานให้แก่บุรุษ ผู้ผานหายนี้เถิด ถ้าท่านไม่ให้ผาน เขาจะพาบุตรของท่านไป แต่บุรุษนี้ อย่าเอาผานของท่านไปเลย ท่านจงให้ผานแก่เขาเสียเถิด พ่อค้าโกงกล่าวว่า ข้าแต่นาย ข้าพเจ้ายอมคืนให้ ถ้าเขาคืนบุรุษให้ข้าพเจ้า พ่อค้าบัณฑิตกล่าวว่า ข้าแต่นาย ข้าพเจ้าจะคืนบุตรให้ ถ้าเขาจะคืนผานให้ข้าพเจ้า พ่อค้าที่บุตรหาย ก็ได้คืนบุตร พ่อค้าผานหาย ก็ได้คืนผาน แล้วทั้งสองก็ไปตามยถากรรม พระศาสดา ทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประชุมชาดก พ่อค้าโกงในครั้งนั้น ได้เป็น พ่อค้าโกงในครั้งนี้ พ่อค้าบัณฑิต ได้เป็น พ่อค้าบัณฑิตนี้แล ส่วนอมาตย์ผู้วินิจฉัยคดี ได้เป็น เราตถาคต ชนี้แล